คุณผู้ชมดูที่ตลาดหาดใหญ่หน่อยค่ะ มีคนเขาตกใจเลย อุ๊ย คุณยายวัย เจ็ดสิบ มาขโมยมอเตอร์ไซค์คุณยายเป็นโจรเหรอ
อืม
ปรากฏว่าคุณยายเนี่ยยืมรถหลานแล้วขี่ไปตลาดแต่ขากลับจำผิดคัน
ครับ หือ
ไปขี่รถคนอื่นเขากลับบ้านไปจอดติดกันสีเดียวกันรุ่นเดียวกันเนี่ยค่ะ
อ้าว
โอ้โห เกือบจะวุ่นวาย เหตุการณ์ที่ตลาดหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เจ็ดโมงเช้าวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ คุณยายอายุ เจ็ดสิบ แล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหลังจากซื้อของในตลาดเสร็จ ไม่ได้เอะใจเลยค่ะว่ารถที่ยายขี่ไปเนี่ยมันผิดคัน ยายบอกว่ากุญแจมันเสียบได้เหมือนกัน ส่วนรถตัวเองก็จอดอยู่ใกล้กันสีเดียวกันรุ่นเดียวกัน เจ้าของรถตัวจริงมาถึงตกใจเลย อุ๊ย รถหายรีบไปแจ้งความ พอมาตรวจดูกล้องวงจรปิดถึงได้เห็นว่าคุณยายแกขี่ไปผิดคันไม่ได้ตั้งใจขโมย
ครับ
แต่สุดท้ายตามจนเจอแล้วก็เอามาคืนให้นะคะ ส่วนหลานชายคุณยายบอกว่ายายยืมรถไป ตัวเองเนี่ยอยู่สงขลาเพิ่งกลับมาบ้านก็มาเจออีกทีว่า เอ้า ยายขี่ผิดคันกลับมาค่ะ
อื ม ไม่ตั้งใจนะ
ใช่ เนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลยคุณผู้ชมดูสิ
อ้าวได้คืนแล้ว เออต่างกันแค่ป้ายทะเบียน
อืม
แต่เวลาขี่เราก็ไม่ค่อยได้ไปมองป้ายหรอกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ว่ามันใช่ป้ายของเราหรือเปล่าคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ